โอเค ก็สวัสดีครับทักทาย FC ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ มื้อนี้เข้ามาอยู่นี่ครับ สวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนไอ้พงสุภานะครับ ก็อยู่ตำบลพานนะครับ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ไกลๆอุบลเฮานี่แหละครับ มาติดปั๊มให้เพิ่นนะครับ ก็ทุเรียนหลงนะครับ ตัวนี้ลูกใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมงานติดตั้งอีกทีนึงนะครับ ไปเบิ่งนำกัน พาชมดอกทุเรียน
นี่หางแหย่
นี่ครับ
นี่หางแหย่ แต่หางแหย่ตัวนี้ใหม่สุด กับตัวนี้เป็นหน่วย
พันธุ์หยังนี่ครับ
หมอน
หมอนทองเนาะ หมอนทองเลยนี่ กะมันอยู่ไอ้บ้านหยังก่อฮะ
บ้านหนองเก่า
บ้านหนองเก่านะครับ ตำบล อยู่บ้านหนองเก่า ตำบลพาน
อำเภอขุนหาญ
อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
นี่ย่างมัน
ไป เดี๋ยวพอเพิ่นพาชมสวน
นั่นนะ พาเอาลูกหลงนั่นนะ
ใช้ลูกหลงมัน
ตัวน้อย ตัวตั้งนานคุณ ย่างอีก
เนี่ย โอ้ <laughs> เอา มีลูกหลงอยู่หน่วยหนึ่งครับ หน่วยใหญ่แฮง หมอนทอง ค่ะ อยู่สวนไอ้พงสุภานะครับ สวนพงสุภา กะมื้อนี้มาเฮ็ดปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวถาเบิ่งนะ เดี๋ยวถาเบิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแผงนะครับ แผงจินโกะนะครับ ไบไฟเชียล รับแสงสองด้าน 460 วัตต์นะครับ นี่ขึ้นเทิงขาตั้งเรียบร้อยนะครับ เป็นเทคโนโลยีแบล็กชีตนะครับ นี่โปร่งแสงนะครับ นี่มองเห็นก้อนเมฆทะลุแผงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแบล็กชีตนะครับ โปร่งแสง 460 วัตต์นะครับ ก็วางบนขาตั้งก็บ่ได้นะครับ วางไว้ริมบ่อปลานะครับ นี่ริมบ่อปลาเลย ก็เป็นบ่อพักน้ำนะครับ หน้าแผงนะครับ เขาก็สูบบ่อบาดาลนี่ นี่บ่อบาดาลนะครับ สูบแล้วก็ปล่อยลงบ่อพักนะครับ ก็ใส่หอยโข่งไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ใส่ไฟฟ้าอัดไปสปริงเกอร์ในสวนทุเรียนอีกทีนึงนะครับ อนาคตก็สิเป็นโซลาร์เซลล์บ่จักนะครับ ก็บ่ทันได้แน่นอนนะครับ นี่ระบบ ปั๊มเก่านี่เป็นไฟฟ้านี่นะครับ นี่ถอดออกมานี่ 12 ท่อนนะครับ ตัวเก่าเพิ่นลงไว้นะครับ ก็สิลงประมาณเก่านะครับ ตัวปั๊มนะ เดี๋ยวเบิ่งหน้าบ่อเลย เบิ่งหน้าบ่อนำกันนะครับ CSC 15 นะครับ เฮด 60 เมตร 1,100 วัตต์นะครับ เป็นไฮโวลต์ 2 นิ้วนะครับ บ่อก็เป็น 6 นิ้ว ประมาณ 60 เมตรนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นเจาะไว้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำนะครับเนาะ ลง 11 ท่อนนะครับ นี่นอนอยู่นี่ 4 ท่อนนะครับ ครับ เบิ่งน้ำพร้อมกันนะครับ เบิ่งน้ำพร้อมกัน ต่อลงมาบ่อพักน้ำนะครับ ก็ท่อ 2 นิ้วนะครับ ก็ออกเต็มดีอยู่นะครับ ปั๊ม Handuro นะครับ 1,100 วัตต์ ลงปั๊มอยู่ 44 เมตรนะครับ บ่อ 60 เมตร นะครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งแผงนะครับ พุ้น แผงก็อยู่ทางพุ้นนะครับ บ่อบาดาล ก็ไหลออกเต็มดีนะครับ นั่นเบิ่งปากท่อนะครับ บ่อก็อยู่ทางนี้ เต็มต้นเลยกะพุ้น
อู้ อ้ายปวดหัว <laughs> เตรียม
เบิ่งน้ำกันนะครับ ท่อ 2 นิ้วนะครับ 15 คิว ปั๊ม Handuro 1,100 วัตต์นะครับ ไหลเต็มดีอยู่นะครับ ท่อ 2 นิ้วกันเลยนะครับ งานติดตั้งก็กำลังจะแล้วเสร็จนะครับ น้ำก็ไหลดีอยู่นะครับ ทางพุ้นก็เลย แผงก็อยู่ทางนี้นะครับ นี่ สามแผงกินโกะ ไบไฟเชียล รับแสงสองด้านนะครับ 460 วัตต์นะครับ น้ำก็ท่อ 2 นิ้วนะครับ ไหลเต็มเลยนะครับ งานเทปูนย่างหยังก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือแต่ให้ส่งมอบงานนะครับ พวกตู้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ
พอได้ค่าขนมเพิ่นแหน่ เสาร์อาทิตย์มาเอาไปขายอยู่